สวัสดีครับท่านผู้ชมก่อนอื่นเลยนะครับผมก็จะต้องขอขอบพระคุณนะครับเจ้าของปืนกระบอกนี้นะครับก็คือพี่เอ็มเรานะครับพี่เอ็มนี่ก่อนหน้านะครับก็ได้ให้ CZ นะครับ P10X นะครับมาให้ผมได้ทำการรีวิวไป1คลิปแล้วนะครับแล้วพี่เอ็มนะครับก็ยังนะครับนำปืนนะครับโค้นะครับกระบอกนี้นะครับมาให้ผมทำการรีวิวอีกผมก็ต้องขอขอบพระคุณพี่เอ็มเป็นอย่างสูงเลยนะครับที่ให้ความกรุณานะครับนำปืนนะครับมาให้ผมได้ทำการรีวิวให้กับพี่ๆน้องๆนะครับแล้วก็เพื่อนๆนะครับสมาชิกช่อง YouTube BIRTH Channel นะครับได้รับชมกันนะครับเดี๋ยวเรามาดู ตัวปืนกันเลยครับอันนี้ก็เป็นกล่องโค้นะก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาแกะดูนะครับ ก่อนจะแกะดูนะครับตัวนี้นะครับเขาก็ ปืนเนี่ยคือเขาจะระบุไว้นะครับว่าเพิ่งเข้ามาเลยนะครับเมื่อ 19 ตุลานะครับ 63 นี่เองนะครับเดี๋ยวไม่แน่ใจคงมองไม่เห็นหรอกนะแต่ว่าปืนกระบอกเนี้ยเพิ่งจะเข้ามาเมื่อตอน 19 ตุลานี้เองนะครับแล้วพี่เอ็มนะครับก็ได้ไป รับมานะครับจากร้านนะครับก็ ราคานะครับแล้วก็ รายละเอียดเรื่องร้านนะครับก็ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดนะครับสนใจก็สามารถคอมเมนต์นะครับ ไว้ใต้คลิปได้นะครับเดี๋ยวผมก็จะไปตอบให้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวปืนกันเลยครับ นี่ครับ คือพี่เขาไปรับมานี่เขาบอกเขายังไม่ได้ทำอะไรกับตัวปืนเลยก็คงจริงๆนะครับปืนยังอยู่ใน ถุงพลาสติกอยู่เลยครับดูครับนี่ครับเขาก็จะมีเป็น ใบรับรองปืนมานะครับแล้วก็จะเป็นพวกกุญแจที่ติดมากับตัวปืนเดี๋ยวเราแยกออกไปแล้วกันนะครับแล้วก็จะมีเป็นนี่ครับสมุดคู่มือด้วย ไม่ต้องออกแล้วกันนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูตัวปืนกันเลยแล้วกันนะครับหลักๆนี่ครับ ก็คงเป็นอย่างที่พี่เขาบอกแหละครับพี่เขาบอกว่าเขายังไม่ได้ไป เซาะไปยิงหรือทำอะไรเกี่ยวกับตัวปืนทั้งสิ้นเลยเขามาซื้อมาเขาก็มาเก็บไว้เลยแล้วเขาก็ นำมาให้ผมรีวิวเลยก็ สุดยอดครับพี่เขาเดี๋ยวเราออกแล้วครับนี่ก็ประมาณนี้ครับ นี่ โอ้โหสวยงามมากเลยครับเดี๋ยว ก่อนอื่นเลยนะครับเราก็ต้องตรวจเช็คความปลอดภัยก่อนนะครับ ปลดแมกกาซีนออกนะครับแมกกาซีนไม่มีลูกนะครับแล้วก็ ทำการขึ้นคันสไลด์นะครับ ประมาณนี้นะครับนี่ดู ตรวจดูนะครับรังเพลิงไม่มีนะครับกระสุนนะครับ ลดนกลงต้องถนอมปืนเขาหน่อยครับปืนเขา มาเป็นนี่มากแล้วก็ ทำการลดนกเรียบร้อยนะครับโอเคนะครับปืนปลอดภัยนะ ก็ตัวนี้เดี๋ยว เราเคลียร์ปืนแล้วเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวปืนกันแบบใกล้ๆกันเลยครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูมิติตัวปืนกันแบบใกล้ๆเลยนะครับท่านผู้ชมครับอันดับแรกเลยนะครับผมก็ต้องขอออกตัวไว้ก่อนเลยนะครับว่าผมไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับทางด้านอาวุธปืนนะครับแล้วก็ไม่ได้มีความรู้นะครับทางด้านอาวุธปืนนะครับ ที่นำมารีวิวนะครับก็เพื่อนำมาให้กับท่านผู้ชมนะครับสมาชิกนะครับ YouTube ช่อง BIRTH Channel นะครับแล้วก็พี่ๆน้องๆนะครับได้รับชมถึงความสวยงามของตัวปืนนะครับสาระความรู้อาจจะไม่ได้มากนะครับก็ทางด้านซ้ายมือนะครับของตัวปืนนะครับเขาก็เขียนเอาไว้นะครับว่าเป็นโค้นะครับ ซีรีส์70นะครับตัวนี้เป็นซีรีส์70นะครับที่เขานำมา reproduct ใหม่นะครับแล้วก็ด้านล่างตรงนี้นะครับเขาจะสลักเอาไว้นะครับว่า.45นะครับ automatic นะครับ ซีรีส์ตัวนี้นะครับที่เขานำมาทำใหม่เนี่ย จะไม่มีม้านะครับจะไม่มีม้าอยู่ด้านหลังนี้นะครับแต่ว่าท่านใดนะครับที่ไปซื้อมาแล้วก็อยากจะได้ม้าก็สามารถเพิ่มเติมลงไปได้นะครับก็จะต้องให้ร้านเขาทำให้นะครับเขาก็จะมีร้านที่เขาทำให้อยู่นะครับเป็นรูปทรงม้าตัวนี้นะครับตัวนี้จะไม่มีนะมีคันค้างสไลด์นะครับทางด้านซ้ายฝั่งเดียวนะครับถ้าเกิดเป็นซีรีส์80เนี่ยก็จะมีทั้งซ้ายและขวานะครับแต่ตัวนี้เขาทำออกมาเป็นซีรีส์70ดั้งเดิมนะครับ ก็จะไม่มีนะก็จะมีตัวห้ามไกแล้วก็เป็นตัวคันค้างสไลด์นะครับอยู่ทางด้านซ้ายเพียงด้านเดียวนะครับผิวนะครับด้านซ้ายและด้านขวานะครับของตัวสไลด์เนี่ย เป็น ดำเงานะครับสวยงามมากเลยนะครับเป็นดำเงานะครับส่วนเฟรมด้านล่างเนี่ยเป็น ทรายนะครับเป็นผิวทรายนะครับตัวนี้ก็เป็นเหล็กทั้งกระบอกนะครับเป็นปืนเหล็กนะครับส่วนสันสไลด์นะครับก็ไม่ได้เป็นแบบเงานะครับเพราะว่า เพื่อลดแสงนะครับเพื่อไม่ให้มีแสงสะท้อนเข้าตาเวลายิงในช่วงกลางวันนะครับศูนย์เป็นศูนย์ต่อสู้นะครับนี่ ตัวนี้ก็จะศูนย์ สูงหน่อยหนึ่งนะครับศูนย์ตัวนี้เขาจะทำออกมาไหมกล้องมันไม่ค่อยโฟกัสครับนี่ครับก็ประมาณนี้นะครับเป็นศูนย์ต่อสู้นะครับเป็นศูนย์ทึบนะ ก็ ตัวประกับไม้นะครับตัวประกับนะครับตรงกลางนะครับเขาก็สลักคำว่าโค้ไว้นะครับ รูปทรงนะครับเป็นคล้ายๆรูปเว้าหัวใจนะครับทางด้านบนและด้านล่างนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นเรียกว่า limited เลยนะครับก็จะมีนะครับเป็น ใบนะครับเป็นใบรับรองแบบนี้ด้วยนี่เป็นใบรับรองตัวปืนแบบนี้ด้วยนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะ ดีเลยนะครับสำหรับผู้ที่ต้องการซื้อปืนสะสมนะครับเป็นปืนสำหรับเก็บสะสมนะครับในความคิดผมนะครับตัวนี้นี่ครับทาโร่เขาเอาไปแต่งนะครับตัวนี้ทาโร่เขาแต่งเป็นตัว ลำกล้องนะครับทาโร่เขาแต่งลำกล้องมานะครับก็สวยงามเลยครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูมิติตัวปืนทางด้านขวากันบ้างนะครับ ก็เขาก็จะ สลักเอาไว้นะครับ ดังนี้นะครับUSA นะครับ 2020 ครับนี่ครับ แล้วก็ขีด 065 นะครับ ก็อาจจะเป็นกระบอกที่ 65 หรือเปล่านะครับ ที่เขาผลิตออกมา ผมก็ไม่ค่อยมีความรู้มากนักนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ แต่ทางร้านนะครับ เขาก็บอกมาว่า ปืนที่นำมาทำรุ่นนี้นะครับ มีเพียงหลักพันกระบอกนะครับ ก็ถ้าเกิดใครชอบเป็นโมเดลนี้นะครับ แล้วก็ต้องการที่จะเก็บรูปทรงนี้นะครับ ผมถือว่าน่าที่จะคุ้มเลยนะครับ ในความคิดผมนะครับ ก็ แมกกาซีนนะครับตูดแมกกาซีนนะครับ ก็เป็นรูปม้านะครับ แล้วก็.45 auto นะครับ เขียนว่า Colt ไว้นะครับ แมกกาซีนนะครับ บรรจุ 7 นัดครับก็ประมาณนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะกระชับแน่นมากเลยครับ ตัก เสียงเพราะครับ ก็ค่อนข้างที่จะสวยงามเลยนะครับสำหรับผม แต่ว่า ผมเป็นคนที่ชอบปืนขนาด 9 มม ครับ เป็นคนที่มือเล็กนะครับ แต่ว่าได้นำกระบอกนี้มารีวิวนี่ก็โอ้โห มีความดีใจอย่างมากเลยนะครับ พี่เอ็มเขา ให้ความกรุณากับผมอย่างมากเลยนะครับ ปืนตัวนี้นะครับก็เป็นปืนขนาด full size นะครับ ความยาวลำกล้อง 5 นิ้วครับนี่ความยาวลำกล้อง 5 นิ้วนะครับ ด้ามจับนะครับก็จะเป็นปุ่มเป็นสากๆนะครับ ค่อนข้างที่จะกระชับมืออย่างมากเลยนะครับ นี่ครับ แต่น้ำหนักก็ค่อนข้างที่จะ เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเป็นปืนขนาด.45เนื้อก็น้ำหนักนี่เป็นกิโลนะครับ น้ำหนักเป็นกิโล ก็สวยงามครับ สวยงามมากจริงๆ ผมก็อาจจะได้ ให้รายละเอียดนะครับ ได้ไม่มากนะครับ ก็มีแค่ประมาณนี้นะครับ ก็ดูเพื่อความเพลิดเพลิน แล้วก็ความสวยงามเพียงเท่านั้นนะครับ ก็คลิปนี้ผมก็ขอฝากไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์นะครับ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้กับผมด้วยนะครับ คลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ